เริ่มเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของจริงดิพี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับไอที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะวันนี้บอกเลยนะว่าไอพามาดูรถสวยๆ
เขาไปตั้งนานแล้ว
ทั้งสองคันนี้เลยนะ แต่ก่อนอื่นเนาะแนะนำ location ของเรานิดนึงนะคะ
เฮ้ย
เราอยู่ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar ค่ะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะคะ ลูกค้าที่มาไม่ถูกเนาะไอแนะนำเข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะ แฟนเพจ Kitsadagoodcar นะคะ เราปักหมุดไว้รอลูกค้าเลยนะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกอีกนะคะ อยากโทรสอบถามเส้นทางนะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ ใกล้มากนะคะ ซูมเข้าซูมออก <laughs> ลูกค้าเวียนหัวแล้วค่ะตอนนี้ใครที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ไอก็จะกดไลค์กดแชร์เหมือนกันนะ โอเค ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงเนาะหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ทิ้งไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันเนาะแล้วก็หรือว่าอยากติดต่อสอบถามอะไรนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ แชร์แป๊บหนึ่ง มาไลฟ์กันช่วงเช้าๆแบบนี้รอบแรกของวันเลยนะคะ ประมาณตอนนี้ประมาณ จะ 11 โมงแล้ว นะคะ ใครที่ ไม่ได้ทำอะไรอยู่เนาะหรือว่าดูคลิปของรถของเราไปเพลินๆก่อนก็ได้นะ โชว์รูมของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ไปไอพาไปดูรถคันแรกเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยหน้าตาน่ารักมากเลยรถคันนี้นะคะ สีก็สวยนะคะ หน้าตาน่ารักอีกนะคันนี้นะคะ Nissan Juke นะคะ เครื่อง 1.6 ปี 2016 นะคะ เป็นตัว V นะคะอันนี้เป็นรถ SUV นะคะ รถ 5 ประตูนะคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ ราคา 419,000 บาทนะคะ คันนี้บอกเลยได้ไปรถปี 16 ใหม่เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะ รับประกันเลยนะคะ รถสวยเลขไมล์แท้นะคะ สามารถเอาไปตรวจเช็คก่อนรับรถได้เลยนะอ่ะ มาคร่าวๆก่อนเลยดีกว่าด้านหน้าอุ้ยไฟเขาสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เขาก็จะมีลูกเล่นดีไซน์ของเขาเนาะ แน่นอนว่าขับไปบนท้องถนนเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะ แล้วเขาก็รู้เลยนะคะว่ารถคันนี้รุ่นอะไรยี่ห้ออะไร นะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบ นะคะอันนี้Nissan Teana เนาะ เป็นโครเมียมส่วนตรงฮะ
เดี๋ยว จุก
อ๋อ โทษทีค่ะ อีกคันหนึ่ง Teana อยู่ด้านนู้น Nissan Juke ค่ะคันนี้นะคะ โลโก้เป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ มันจะดำด้านก็ไม่ด้านนะ จะเงาก็ไม่เงานะคะคันนี้สวยแล้วก็
เขาเรียกว่าดำกำลังดี
โอเคไปแล้วก็ลายเขาก็จะแต่งมาเป็นแบบมีลูกเล่นเนาะเป็นแบบนี้ปกติเราก็จะเห็นแบบเป็นแบบเส้นตรงบ้างเส้นแนวนี้บ้างนะคะ เขาออกแบบมาแล้วไฟดวงใหญ่มากนะแล้วก็รวมมีไฟด้านบนแล้วก็ไฟด้านล่างนะคะอันนี้
มีไฟตัดหมอกด้วยนะ
ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะโอ้ยให้มาเยอะมากนะคะ วิสัยทัศน์การมองนี่ ดีเลยนะคะคันนี้มาดูเรื่อยๆเลยนะคะคันนี้ ยางขอบ18นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะล้อ
แม็กเดิมนะ
แม็กนี่ไอ้ว่าน่าจะไม่ใช่ของเดิมนะแต่ว่าเราได้มานะคะบอกเลยว่าสวยได้ไปคันนี้ครบเลยนะคะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะกำลังดีคันนี้ อ่ะไม่แต่งนะคะ อะไรกันแน่แต่งคันนี้แต่งแต่ว่ากำลังดีเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรเยอะแยะนะคะแค่ล้อก็สวยแล้วนะคะคันนี้มา ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสีขาวสีเดียวกันกับสีตัวรถไปเลยนะคันนี้ ตัวจับด้วยนะ กำลังดีเลยนะคะขอบยางนะอันนี้ให้ดูทุกรอบเลยนะคะว่าเจ้าของดูแลดีหรือไม่ดีนะคะดูที่ขอบยางได้เลยนะคะไม่มีแห้งกรอบไม่มีจอดตากแดดนะคะ ตัวนี้ของเขาจะพิเศษตรงที่ประตูเขามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันจะอยู่ตรงนี้ด้านบนนะคะ ได้ไหมโดนเหรอโอเคนี่จะเป็นแบบเปิด จะอยู่ด้านบนนะคะจะดูเหมือนรถ2ประตู นะแต่ว่าเขาตัวเปิดเขาอยู่ด้านนี้นะคะสวยเลยคันนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ไฟเขานะคะอันนี้เขาจะเน้นเรื่องไฟจริงๆนะไอว่า ออกแบบมาให้แบบเป็นลูกเล่นตรงไฟนะไม่ได้ดูเรียบนะคะอันนี้ก็ออกแบบมาทันสมัยนะคะแล้วก็สวยแน่ถูกใจแน่นะคะวัยรุ่นเนาะชอบหรือเปล่า นะคะโลโก้ทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบทุกจุดนะคะนิสสันเนาะคันนี้ไอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ Nissan Juke เครื่อง 1.6 ปี 2016 นะคะเป็นตัว V SUV นะคะราคา 419,000 บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีคันนี้จัดได้เต็มจัดได้เกินนะคะจัดได้สูงสุด72งวดเลยนะคะผ่อนสบายๆอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะบวกลบไม่เกินนี้เนาะอันนี้ก็แนะนำนะคะแต่งหล่อๆมาเลยนะคะไมล์แท้ประมาณ 40,000 โลนะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคันนี้อุปกรณ์ติดรถนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบ book service กุญแจสำรองนะคะ บอกเลยสวยมากอ่ะเปิดข้างในให้ดู อ๋อโอเค นี่นะคะรถ5ประตูของเขานะคะมันก็จะกว้างๆแบบนี้แหละที่สำคัญนะมันก็จะพับเบาะลงไปได้ด้วยแต่ไม่ได้ พับเบาะลงไปได้แบบนี้นะ ราบเลยนะคะ แน่นอนว่าใครที่สนใจรถ ดีไซน์น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็แบบจุของได้เยอะคันนี้นะคะดูเหมือนจะเล็กแต่มันไม่เล็กนะกว้างมากๆนะภายในก็กว้างภายนอกก็สวยด้วยนะอ่ะอันนี้ให้เปิดให้ดูหน่อยอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะได้ติดรถมานะ โอเค ไปไอพาไปดูด้านในดีกว่า จะมีกล้องด้วยนะ โอเค กล้องเซ็นเซอร์นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลย นะไปไอพาไปดูด้านในดีกว่า
ทีนี้เหลือไม่กี่หาแต่ใครดี
นี่ภายในของเขานะคะ
อือ
กว้าง <laughs> กว้างมากนะคันนี้นะคะ
เรียงโยนดาวทิ้งแม่ง
บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ในส่วนของเรื่องของราคาสภาพรถนะคะ แล้วก็เลขไมล์ที่ใช้งานมาน้อยนะคะ นี่ อ่ะไปเร็วนิดนึงเนาะอันนี้อ่ะดูมาจากตรงประตูก็ได้ นะคะ ตรงประตูไล่มาเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นเหมือนผ้านุ่มๆนะคะ แล้วก็ไล่มาเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ ตรงที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียมเนาะดีไซน์มาสวยๆเลยนะคะเป็น
พี่ตอนหนูเปิดอะไรอย่างเรื่องฟัง
มีความโค้งมนเนาะ
ตอน
มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ฟังก์ชันของเขาเดิมๆเลยนะ อันนี้แต่งมาให้แบบไม่ได้ดูเรียบเลยนะ อันนี้ในส่วนของแอร์นะคะ ดีไซน์มาสวยเลยนะ
เข้าห้องน้ำมาไปขี้
มาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูเลขไมล์นะคะ คันนี้รถปี 16 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 46,000 โล นะคะ ได้ไปนะคะ คุ้มค่าทั้งราคาแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะคะ ได้ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ใช้งานได้ปกตินะคะ รวมถึงไฟนะ อันนี้รถเราเพิ่งได้เข้ามานะคะ ยังไม่ได้ทำการบิ้วหรือคีนอะไรเลยนะ เอามาให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะ ส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีด้ายแดงนะคะ ตะเข็บแดงเนาะ อันนี้ก็แน่นอนแหละเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายโอ้ย <laughs> อ่ะตรงในส่วนของคอนโซลเขาเรียกอะไรคอนโซลกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์มาในส่วนของ ช่องวางแก้วนะคะ อันนี้ก็แต่งมาสีแดงตัดกับสีดำสวยเลยนะคะไปไอพาดูด้านหลัง
ไม่ได้หรอก
ด้านหลังเขากว้างเลยนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่า
เออขับขึ้นหน้าเล่น
ลูกค้าที่ ตัวใหญ่เนาะกลัวว่าจะนั่งไม่สบายหรือเปล่าคันนี้มันดูเล็กไปหรือเปล่าบอกเลยว่านั่งได้สบายแน่นอนนะคะ เดินทางไกลนะ อันนี้เบาะเขายังไม่ได้ช้ำเลยนะเป็นรถปี
เสียไม่มาเมื่อวานโดนยั่ว
2016 นะคะ
ชุดแม่บ้าน
ใช้งานมานะคะ ก็เราก็ดูจากเลขไมล์เนาะ ด้านในก็สวยเลยนะคะคันนี้
ออกเมื่อวานไงที่ผู้หญิงมาส่งนี่ไงถึงลงชุดแม่บ้านนะแล้วก็ชุดแม่น้ำ
เลนรูมด้านบนนะคะเราก็ยังเห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไอพาไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า ใครเข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ คันนี้ไอย้ำอีกคันหนึ่งนะคะ Nissan Juke นะคะ ปี 2016 นะคะ เป็นตัว V นะคะ ราคา 419,000 บาทนะคะ จัดได้เต็มจัดได้เกินเลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้ได้ไปสวยๆเลยนะ ใครที่กำลังหา Nissan Juke นะคะ เข้ามาแล้วนะ ตอนแรกเราไม่มี ตอนนี้เราเข้ามามีน่าจะมีประมาณ 2 คัน นะคะ 2 คันเนาะ แต่ว่าอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาเลย ไอก็เลยไลฟ์คันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ คันนี้ นี่เลยใครที่กำลังหานะ บอกเลยว่า Nissan Teana ของเราเข้ามานะคะ ตอนนี้มีสีดำกับสีขาวนะคะ ใครที่สนใจเนาะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากรู้ว่ามันเป็นรุ่นอะไรปีอะไรนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ แต่วันนี้นะ ไอพามาไลฟ์คันนี้ก่อน Nissan Teana เครื่อง 1.5 ปี 2014 นะคะ ตัว XV นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท
เทียน่าไม่มีกระปุก
โอเค <laughs> Teana ไม่มีกระปุก โอเคค่ะ ขอโทษค่ะ คันนี้ Nissan Teana เว้ย ปี 2014 นะคะ คันนี้ก็จัดได้เต็มจัดได้เกินเหมือนกันนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ จัดได้สูงสุด 72 งวดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถปี 14 ลูกค้าเครดิตดีนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้เกินนะคะ ลูกค้าไม่มีเครดิตเนาะ ไอขอประมาณสัก 5-10% ของราคาตัวรถเท่านั้นเนาะ อาชีพตรวจสอบได้ทำงานชัดเจนนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านสบายๆ เอกสารครบนะคะ วัน 2 วันทำการนะคะ รับรถกันไปเลยเนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของรถ Nissan Teana คันนี้ดีกว่านะคะ ด้านหน้าของเขานะ เป็น
เนี่ยผมไม่ชอบหยอดตู้
โครเมียมเนาะ ไฟใหญ่เหมือนกันนะ ถึงว่าแหละ Nissan Teana เขาให้เรื่องไฟจริงๆนะคะ ไฟหน้าใหญ่มากนะ แล้วก็เล่นโครเมียมมาจัดเต็มเลยนะคะแทบจะทุกจุดเลยนะคะ โครเมียมแต่งโครเมียมหมดเลยนะ มาในส่วนของล้อนะคะ ล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ก่อนออกนะคะ เราดูในส่วนของเรื่องยางพร้อมใช้งานให้เลยนะคะ ยางใหม่ไปเลยนะ ในส่วนของ รถที่ลูกค้ามาดูแล้วในส่วนของเรื่องยางมันไม่พร้อมใช้งานนะคะ บอกเลยว่าก่อนออกนะคะ เรามีการเช็ค ความเรียบร้อยให้หมดเลยนะคะ ยางเราดูเป็นยางพร้อมใช้งานให้เลยนะ มาในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะอันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน นะคะ ด้านล่างนะคะเขาแต่งโครเมียมมาตัวจับโครเมียมนี่เลย ไล่ยาวมาเลยนะคะ คันนี้รถสวยรถหรูนะคะ แนวผู้บริหารเลยนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ คันนี้แนะนำเลยนะคะ รถสวย ใช้งานน้อยสภาพสวยนะคะ ราคาคุ้มค่าแน่นอนมาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟหลังไฟท้าย อันนี้ก็แต่งด้านในมาเหมือนกันนะคะ รถสวยเลยคันนี้โลโก้ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ Teana นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ เป็นตัว XL 2000 XL 200 XL คือ โอเค ไปเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังดีกว่าบอกเลยว่ากว้างมาก
รหัสรุ่นรหัส
รหัสรุ่น
อืม
นี่เป็นไง
โคตรกว้าง
กว้างมากนะอันนี้คือ เป็นรถเก๋งซีดานแต่ข้างในกว้างมากนะใส่ของนะคะบรรจุของ
เข้าไปไม่เป็นไรไม่แก้เข้าไปดู
เข้าไปทำไมมัน
เออใส่ได้ใส่คนได้ทั้งคนเลย
เอาลองไหมเดี๋ยวหนูถือกล้องให้ <laughs> นะคะ จุของได้เยอะนะสำหรับคนที่เดินทางนะคะต้องมีของเยอะๆเนาะใส่กระเป๋าเดินทางนะคะหรือว่ากล่องพัสดุนะคะอันนี้จัดได้เต็มเลยนะและที่สำคัญมันมีตัว ที่เปิดไปหาด้านหน้าด้วยนะเดี๋ยวไปทำให้ดูด้านในเนาะ กว้างมากๆนะคะคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะคันนี้ Nissan Teana นะคะปี 14 ราคา 559,000 บาทนะคะจัดได้สูงสุด 72 งวดเลยนะคะไปดูด้านในกัน สีสวยเลยนะคะคันนี้ ภายในสะอาดสะอ้านมาก ไป คันนี้รถสวยสีสวยมากภายนอกเป็นสีดำนะคะภายในเป็นสีเบจสีครีมนะแล้วก็เล่นลายไม้มาด้วยนะเพื่อความหรูหรา
บอกคุณหน้าไป
เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ เดี๋ยวไอไล่ไปทีละส่วนดีกว่า
อืม
ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาอันนี้ก็ให้มาเรียบๆหน่อยเนาะแต่ว่ามาตรงนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะตัดกับลายไม้อันนี้เดิมๆนะคะอันนี้ฟังก์ชันเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเหมือนกันนะคะ ช่องใส่ของใช้งานได้ปกติทุกอย่างยังดูแบบสภาพแบบสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ นะคะไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นะคะเปิดแล้วก็จะมีไฟด้านหลังด้วยนะ คะทุกอย่างใช้งานได้ปกติ โอเค นะคะมาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกส่วนเลยนะสภาพก็ยังโอเคเลยนะเราก็ไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรด้วยนะอันนี้ก็คือแบบ เรียบๆสวยๆเลยนะคะมาในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สีครีมทั้งคันเลยนะคะทั้งในส่วนของตรงประตูด้วยนะคะไล่มาเรื่อยๆนะคะสีดำข้างในสีครีมนะคะใครที่กำลังหาอยู่นะคะติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ อ่ะไอพาไปดูด้านหลังอีกทีนึง ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีแอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะอันนี้ อย่างที่บอกไอ้บอกว่ารถสวยรถหรูนะคะ แนวผู้บริหารเลยคันนี้นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ และไอ้ไม่ได้มีคันเดียวด้วยนะ มีประมาณ 4 คันนะตอนนี้ที่อยู่ในเต็นท์นะคะ มีสีดำ2คันนะคะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ อยากได้เป็นคันไหนรุ่นไหนปีไหนลองทักกันเข้ามาดูนะคะเผื่อถูกใจเนาะ นี่จะมี ตรงนี้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำเนาะที่พักแขนแล้วก็อย่างที่ไอบอกว่ามันทะลุไปด้านหลังได้
อืม
นี่นะคะ สามารถหยิบของอะไรได้เลยนะ อันเนี้ยกว้างมากๆนะ โอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคันนี้เนาะย้ำอีกทีนึง คันนี้ Nissan Teana นะคะ ปี 14 นะคะ ตัว XV นะคะ ราคา 559,000 บาทนะคะ แล้วเรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะ เดี๋ยวไอไปแนะนำโปรโมชั่นกันด้านหน้าไป นะคะสองคันนี้ไอ้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะนิสสันทั้งสองคันนี้เลยนะคะ คันนี้ Nissan Teana นะคะ เป็นรถเก๋งซีดานเนาะคันนี้ Nissan Juke นะคะ เป็นฮัสแบ็ก5ประตู ใครที่สนใจสีขาวหรือสีดำนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แนะนำโปรโมชั่นของเราหน่อยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ยังมีอยู่นะคะ วันนี้ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ โปรจอง 1,100 บาทนะคะ ออกรถใช้เงินสูงสุดเพียงแค่ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าเครดิตดีนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ได้เงินเหลือกลับบ้านอีกด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรีสูงสุด 120 วันเลยนะคะ หรือว่าอยากไปเลือกโปรช่วยผ่อนนะคะ 11 เดือนนะคะ อยากได้โปรนี้หรือเปล่านะคะ อยากได้นะคะ ติดต่อ มาหาไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0863157774 ค่ะเนาะสนใจรถคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ วันนี้ก็ไลฟ์กันพอสมควรแล้วก่อนอื่นนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อของเราหน่อยเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ TikTok Line นะคะ เราใช้ว่า Kitsadagoodcar นะคะ search เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เจอทั้งหมดเลยเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เราก็จะมีการอัปเดตข่าวสารกันเรื่อยๆเนาะไม่ว่ารถคันไหนเข้ามานะคะ รถคันไหนออกไปเนาะหรือว่า เสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะ เสียงของลูกค้านะคะ ที่แบบ มารับรถกับที่เรารู้สึกยังไงบ้างอยากดูรีวิวนะคะ ก็เข้าไปใน Facebook ของเราได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะแล้วว่าตอนบ่ายจะมีใครมาไลฟ์นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝาก2คันนี้ไว้ด้วย สวัสดีค่ะ
3 2